สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเพิ่มในส่วนของคอมเมนต์ Facebook นะครับผมหรือว่าความคิดเห็นของ Facebook นั่นเองนะครับทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้เพื่อนด้านล่างเลยนะผมหรือว่าที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์มาเพื่อนมาในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะก็เลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลือกหาในส่วนของ Facebook เพิ่มคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม อันในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะผมไป Copy ลิงก์โพสที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดคอมเมนต์ได้เลยนะว่าเป็นโพสต์นี้นะผมก็อย่าลืมปรับโพสต์ของเพื่อนๆนะผมเป็นสาธารณะด้วยนะกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะก็ไปวางลิงก์ได้เลยนะ ในส่วนของจำนวนก็เขียนความคิดเห็นที่เพื่อนๆต้องการที่จะให้เขียนลงไปเลยนะผมเรียบร้อยนะผมก็เขียนเสร็จเรียบร้อยนะผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะพอขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ยอดความคิดเห็นของเรากำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะก็ผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้คอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ตรงตามที่เราเขียนไปเลยนะผมก็สุดยอดมากๆเลยนะผมก็